เครื่องดื่ม ภาษาอาหรับ
مشروبات (اللغة العربية).
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
الكحول.
เครื่องดื่ม
مشروب.
น้ำโคล
كولا.
น้ำ
ماء.
นม
لبن.
น้ำมะนาว
عصير الليمون.
กาแฟ
قهوة.
คัปปุชชีโน
كابتشينو.
ชา
شاي.
น้ำผลไม้
عصير.
น้ำแร่
مياه معدنية.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
لا تنسى الاشتراك في قناتنا.